ศูนย์การกำลังสำรองได้กำหนดมาตรฐานสำหรับการฝึกนักศึกษาวิชาทหารส่วนกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มเติมจากการฝึกศึกษาตามหลักสูตรเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารทุกนาย มีความจงรักภักดีเทิดทูนสถาบัน รักและศรัทธากองทัพ รวมถึงเป็นผู้มีระเบียบวินัยซึ่งประกอบด้วยมาตรการสองด้าน คือการเทิดทูนสถาบัน และการเสริมสร้างระเบียบวินัย ด้านการเทิดทูนสถาบัน นักศึกษาวิชาทหารจะได้รับการปลูกจิตสำนึกให้เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์โดยผ่านกิจกรรมต่างๆที่จะต้องปฏิบัติและเรียนรู้ในแต่ละวันได้แก่ กิจกรรมในห้องเรียน ครูผู้สอนจะนำพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและโครงการพระราชดำริมานำเสนอแก่นักศึกษาวิชาทหารในช่วงต้นชั่วโมงก่อนเริ่มบทเรียน
แต่ก่อนที่จะเข้านำเข้าสู่บทเรียนนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากก็คือสถาบันหลักนั่นก็คือสถาบันของพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นกษัตริย์นักพัฒนา ซึ่งมีโครงการพระราชดำริมากกว่า สามพัน กว่าโครงการ
พระปรีชาสามารถของกษัตริย์พระองค์ใดครับที่กอบกู้เอกราช ตอบพร้อมกันครับดังๆสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับกอบกู้เอกราชจึงมีไทยในวันนี้
กิจกรรมในพื้นที่ของหน่วยและภายในอาคารเรียน จัดให้มีการประดับภาพพระบรมฉายาลักษณ์และภาพแสดงนิทรรศการโครงการพระราชดำริ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้เรียนรู้และถวายความเคารพ กิจกรรมในพื้นที่รวมพล นักศึกษาวิชาทหารจะกล่าวคำปฏิญาณตน
จะเทิดทูน และรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
ร้องเพลงเทิดพระเกียรติ เพลงสรรเสริญพระบารมี สยามานุสติ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย
ต้นตระกูลไทย
ต้นตระกูลไทย
มาร์ชกองทัพบก ม้านักศึกษาวิชาทหาร นำบทเรียงความเรื่อง
ความจงรักภักดี
ความจงรักภักดี
คงเป็นคำที่หลายคนได้ยินและคุ้นเคยหูเป็นอย่างดีไม่ว่าจะได้ยินจาก
ที่ได้รับรางวัลจากการประกวดเรียงความ เมื่อปีการศึกษาสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาเผยแพร่
สื่อต่างๆจากคำพูดของหลายคนต่อหลายคน
ผ่านการอ่านของตัวแทนนักศึกษาวิชาทหาร
พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ พระองค์ทรงเป็นพระมหาราชปกครองแผ่นดินโดยธรรม
ด้านการเสริมสร้างระเบียบวินัย นักศึกษาวิชาทหารที่เข้ารับการฝึกณโรงเรียนรักษาดินแดน จะได้รับการกวดขันระเบียบวินัยในเรื่องการแต่งกาย บุคลิกลักษณะทหารและการแสดงความเคารพเพื่อหล่อหลอมให้เป็นผู้มีจิตสำนึกของความรับผิดชอบด้วยตนเอง มีความมั่นใจกล้าแสดงออกโดยไม่เคอะเขินซึ่งแต่ละวันชุดตรวจวินัยจะทำการตรวจการแต่งกายเช่นการขัดเครื่องหมายรองเท้าทรงผมเล็บมือ รูปทรงของเครื่องแบบ แนะนำการจัดทรงหมวกสำหรับผู้ที่แต่งกายไม่เรียบร้อยจะถูกคัดแยกไปรับการแนะนำและฝึกปฏิบัติ
ขวดบัตโซนะครับให้รักษาอ๋อนิ้วหัวไม่มือ นิ้วหัวมือจับที่ ปากขวดบัตโซครับทำเหมือนครูแล้วเอียงขวดอย่างนี้ครับเอียงขวดทำยังไงก็ได้ให้น้ำยามันติดนิ้วมือน่ะปฏิบัติเลย ปฏิบัตินะ
ในห้วงสัปดาห์แรกพบว่านักศึกษาวิชาทหารบางคนยังใช้อุปกรณ์การขัดเครื่องหมายไม่ถูกต้อง
นักศึกษา ทำไมเอาแปรงไปขัดหัวขัดล่ะครับแปรงเขาไว้ขัดรองเท้าครับ
สำหรับผู้ที่ผ่านการตรวจระเบียบการแต่งกายแล้วจะต้องเดินตามเส้นทางผ่านจุดกรวยสามเหลี่ยมซึ่งเป็นสัญลักษณ์เตือนให้นักศึกษาวิชาทหารแสดงความเคารพพระบรมรูปรัชกาลที่หก นายทหารที่ยืนประจำจุด พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นักศึกษาวิชาทหารที่ประพฤติผิดวินัยและมาสายจะได้รับการฝึกทบทวนวินัยเพิ่มเติมหลังเลิกเรียนของแต่ละวัน การฝึกทบทวนวินัยในห้องเรียนท้ายชั่วโมงของการสอน การตรวจวินัยนักศึกษาวิชาทหารในพื้นที่สาธารณะหรือชุมชนต่างๆ ชุดตรวจวินัยพิเศษจะดำเนินการตรวจตามห้วงเวลา เมื่อพบการกระทำความผิด กรณีเป็นความผิดเล็กน้อย เช่น การไม่สวมหมวก ชุดตรวจวินัยจะตักเตือนให้แก้ไข แต่หากเป็นความผิดรุนแรง เช่น ปล่อยชายเสื้อ ถอดเสื้อ ถอดรองเท้า ชุดตรวจวินัยจะส่งข้อมูลพร้อมรูปถ่ายให้หน่วยฝึกดำเนินการตัดคะแนนความประพฤติ อันหนึ่ง เมื่อศูนย์การกำลังสำรองได้ปฏิบัติตามมาตรการเสริมสร้างระเบียบวินัยดังกล่าวได้ระยะเวลาหนึ่ง พบว่านักศึกษาวิชาทหารมีการพัฒนาตนเองและเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมทำให้ภาพลักษณ์ส่วนรวมดีขึ้นอย่างชัดเจน
นะครับนักศึกษามีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีนะครับเครื่องแต่งกายเริ่มดีแล้วเริ่มรู้จักตั้งแต่ศีรษะจรดเท้านะครับหนวดเขาไม่มีไข่ยาวนะครับหัวเข็มขัดเงามันนะครับถือว่าเริ่มมีการใส่ใจขึ้น